สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ วันนี้พบกับคุณครูมิยะอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรม Brain gym มาฝากเด็กๆนั้นนะคะ วันนี้เป็นท่าแตะจมูกแล้วก็แตะหูนะคะ ท่าแตะจมูกกับแตะหูนะคะ โดยเริ่มจากมือซ้ายแตะที่จมูก มือขวาแตะที่หูนะคะ เสร็จแล้วก็จะสลับกันนะคะเอามือขวาแตะจมูก แล้วก็มือซ้ายไปแตะที่หูขวานะคะ ประโยชน์ของท่านี้ก็คือเพื่อกระตุ้นสมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวาให้มีความสมดุลกันนะคะ ช่วยให้การมองเห็นภาพทางด้านซ้ายด้านขวาดีขึ้นนะคะ เด็กๆคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำท่านี้กันเลยค่ะ เด็กๆเอามือซ้ายแตะที่จมูกนะคะ มือขวาแตะที่ หูซ้ายนะคะ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยน ทำช้าๆนะคะ เปลี่ยน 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 ทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้แล้วเดี๋ยวเรามานับ1ถึง10พร้อมกับเปลี่ยนสลับกันนะคะ พร้อมนะ พร้อมนะ เอามือซ้ายขึ้นมาค่ะ จับไว้ที่จมูกค่ะ แล้วนับนะคะ ช่วยคุณครูนับด้วยนะคะ เด็กๆ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำในลักษณะนี้ไขว้ไปไขว้มาสักวันละ2ถึง3รอบนะคะ เด็กๆก็จะมีการพัฒนาสมองซีกซ้ายและซีกขวานะคะ แล้วก็การมองเห็นของเด็กๆทั้งด้านซ้ายและด้านขวาก็จะดีขึ้นนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้มีความจำที่ดีนะคะ สมองได้พัฒนานะคะ และจะเรียนรู้อะไรได้อย่างรวดเร็วนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ